สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังพบกับกด Steel เอ็ม จี Best Auto Sales สาขาเพชรเกษม หกสิบห้า นะครับ ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ ที่ทำให้มียอดติดเยอะมากเลย และเราก็ต้องใช้รถยนต์ด้วยนะครับ จะทำยังไงอ่ะให้รถยนต์ของเราเนี่ยไม่มีเชื้อโควิดเลย กดจะมีสี่วิธีป้องกันง่ายๆมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะครับผม จะมีวิธีอะไรบ้างไปชมคลิปกันเลยนะครับ
หนึ่ง นำรถยนต์ไปจอดตากแดด การนำรถยนต์ของคุณลูกค้าจอดตากแดดอาจจะช่วยฆ่าเชื้อโควิดได้บ้างไม่มากก็น้อย เพียงคุณลูกค้านำรถไปจอดตากแดดอาจจะมีการลดกระจกลงบ้าง หรือการเปิดประตูไว้เล็กน้อยเพื่อให้แสงแดดช่วยฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับ สอง ล้างรถบ่อยๆ การล้างรถก็เหมือนกับการล้างมือ นอกจากจะทำให้รถยนต์ของคุณลูกค้าสะอาดเอี่ยมอ่องแล้ว ยังลดการสะสมของเชื้อโรคได้อีกด้วยนะครับ โดยใช้น้ำยาล้างรถเน้นจุดที่สัมผัสบ่อย เช่น มือจับประตู ฝาถังน้ำมัน และฝากระโปรงนะครับ สาม ล้างมือทุกครั้งก่อนขับรถ ทุกครั้งก่อนจะไปธุระข้างนอกด้วยรถยนต์ ควรล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับ เนื่องจากมือเนี่ยเป็นส่วนที่ไปสัมผัสกับสิ่งต่างๆ การล้างมือก่อนขึ้นรถเนี่ยก็เป็นการทำความสะอาด ไม่นำเชื้อไวรัสเข้าสู่รถยนต์ของคุณลูกค้านะครับ สี่ พ่นฆ่าเชื้อโรคโควิดด้วยการอบโอโซน ทำการพ่นฆ่าเชื้อโควิดภายในห้องโดยสาร เนื่องจากภายในรถยนต์เราเนี่ยเป็นระบบที่มีอากาศปิดนะครับ โดยน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการทำลายผนังเซลล์ ทำให้โปรตีนและกรดนิวคลีอิกของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยให้ถูกทำลายไปในที่สุดนะครับ ส่วนของการอบโอโซนนั้นจะช่วยกำจัดเชื้อไวรัสได้นะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ที่กดนำมาเสนอให้กับคุณลูกค้าหวังว่าคุณลูกค้าจะชอบนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจของกดด้วยนะครับผม คิดถึง เอ็ม จี คิดถึงกดนะครับผม ยังไงขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ